คุณครับ ผมขอรับคนเพื่อนอีกคนได้ไหมครับ
ได้สิ
ขอบคุณมากๆนะครับ คุณครับ คุณจะไปไหนครับ
พี่คะ ไปส่งฉันหน้าโรงแรมปาล์มสปริงได้ไหมคะ
ได้ครับ ขึ้นรถเลยครับ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ หนูยืนโบกรถอยู่ตั้งนาน ไม่มีรถคันไหนรับคนตาบอดอย่างหนูสักคันเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ คุณครับ ถึงแล้วนะครับ
ค่ะ พี่คะ ค่ารถเท่าไหร่ล่ะคะ พี่หยิบได้เลยนะคะ
ผมหยิบมาหนึ่งร้อย เดี๋ยวทอนให้นะครับ นี่ครับเงินทอน ลงรถก็ระวังด้วยนะครับ
ค่ะ เออพี่คะ พี่ทอนเงินให้หนูผิดหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับ คุณรับไว้เถอะ ยังไงผมก็หาเงินง่ายกับคุณ
เออ ขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลที่รัก คุณกับลูกกินก่อนเลยนะ ไม่ต้องรอผม เดี๋ยวผมส่งลูกค้าคนนี้เสร็จ ผมจะรีบกลับไปหานะ คุณครับ ถึงแล้วครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เออคุณครับ จ่ายเยอะเกินแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณรับไว้เถอะนะ ถือว่าฉันช่วยผู้หญิงคนเมื่อกี้จ่ายค่ารถแล้วกัน ยังไงฉันก็หาเงินได้ง่ายกว่าคุณ